นี่นะคะทำแบบนี้เสร็จแล้วก็ เราก็จะมาทำ อันนี้กัน ไม่ต้องใช้ไออะไรเนอร์ เพราะอะไรอะไรเนอร์เนี่ยมันจะทำให้หนูทำไม่ได้ ก็จะทำไปตรงตามไม่ค่อยได้ นี่ทุกคนอย่ามองไอ้ตรงนี้นะ
ชาวบ้านมาแข่งกันกรมพิธีมาตั้งกฎอะไรเนี่ย ท่านเพิ่งมาฉางอันครึ่งปี ไม่รู้ว่าฉางอันชอบกฎแบบนี้แหละกฎยิ่งเยอะยิ่งดูสูงส่งไง เสมอทุกๆปีชาวบ้านจะขึ้นขบวนแห่แล้วก็แข่งขันกัน
ก็ประมาณนี้ก่อนนะกัน
เริ่มจากประตูฉีซั่วไล่ไปตามทาง มีกรมพิธีคอยตรวจสอบ
ไม่ต้องไอ้นี้เราจะไม่ทำเข้มมากนะ
สองฝ่ายจับกันคิ้วใครมีหวังก็ผ่านได้ ไล่ไปจนถึงตำหนักซิ่งชิงผู้ที่พ่ายแพ้ทำได้แค่กลับจวน และปีหน้าค่อยแข่งใหม่
ปาชีปาชีโบเด
ผู้ชนะเท่ากับเป็นโคมไฟของปีนี้ และจะได้ขึ้นไปบนหอฮวนเออจะได้เข้าเฝ้า และจุดไฟพร้อมกับฮ่องเต้ จิตอันสูงส่งเช่นนี้
นี่แล้วก็เอาขอบตาเข้ามา ปลายฝุ่นเข้ามา นี่ ประมาณนี้แล้วก็ ใช้สีนี้สีเนื้อเนื้อหน่อยนะ ใส่ตรง ตาตรงตรงที่มันเลอะอะ ถ้าไอ้นี่อะไรเนอร์มันอะไรเลอะเนี่ยหนูก็จะใช้ตัวนี้เป็นพิเศษ
ไม่ต้องคุยเรื่องไร้ประโยชน์นักหรอกไม่มีเวลาสน
อันนี้ไม่ใช่ผีนะ
ถนนทุกปีเลยอย่างนั้น
นี่มันแต่งหน้ายักษ์นะฮะ
จำได้ว่าไม่เคยนะ แต่ว่าพรหมพิธีปีนี้
นี่
ก็คงจะรู้เรื่องที่พบหมาป่านะเข้ามาก่อเรื่อง
อืม นี่แล้วก็ใช้เป็นต้นก็จะจะระบายไปตรงนี้กันนะคะ ระบายตรงนี้นะที่มันเลอะเนี่ย
ไปซิวเจิ้งฟางต้องผ่านทางนี้ใช่ไหม อ๋ออ๋อใช่ ขบวนแห่จะเริ่มออกจากประตูฉีชั่วจนถึงตำหนักซิ่งชิงตลอดแนวตะวันออกเราอ้อมไปไม่ได้ ต้องรอให้พวกเขาแข่งเสร็จก่อนถึงจะผ่านไปได้
เราก็ใช้เป็นลิปตัวนี้เลยนะ
อีกนานไหม ขบวนของสวีเฮอจือนั้นบอกไม่ได้เลย
ใช้ลิปตัวนี้
คนทั้งฉางอันล้วนอยากจะพบหน้านางสักครั้งหนึ่ง
เอาให้เข้มกว่านี้
เอาแค่อีกเหรอ
เออเข้มเนี่ยเพราะมันดูแล้วมันไม่เข้มนะเห็นไหมเข้มป่ะ
ตาเหรอ
ไม่รู้
ตรงตาเหรอ
เออถ้าดูในกล้องมันจะไม่เข้มใช่ไหมแต่ถ้าดูนอกเนี่ยมันจะเข้มใช่ไหม
ใช่
เออ ไฟมันหลอก
แล้วก็นี่แล้วก็จะใช้เป็น
แล้วไฟเอาไฟไหมปิดไฟ
หลี่ปี้ไม่สนอนาคตหวังจะปกป้องจิ้งอันซือให้ได้เพื่ออะไรกัน
ปิดไฟ อ่ะดูปิดไฟ
ก็ไม่ได้
เออสวยอย่างเงี้ยสวยไฟมันหลอกทีเนี้ยแสงอ่ะ
เจ้าเพิ่งมาทำงานที่ฉาง
แต่นี้ดีกว่า
มันจะมองมันจ้าไปไงเรามองไม่รู้เรื่อง
จิ้งอันซือเป็นงานแรกของรัชทายาทที่ฮ่องเต้
มามามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทรงมอบหมายหลี่ปี้ต้องทำให้ดีที่สุดอยู่แล้วเมื่อเจอรัชทายาท
เอาแบบนี้แหละ ไม่เป็นไรหรอก นี่ตาก็จะแบบชมพูชมพูหน่อยนะทุกคน มองไม่ค่อยเห็นแน่เลยเนี่ย
ต้องปิด
ศาลเจ้าเมืองส่งข่าวมาว่า
ปึ๊บน่ะเห็นไหม
คดีในกองถานถงโซ่ถง
อย่างนี้ดีกว่า
เห็นไหม
เถียนที่ถูกจางเสี่ยวจิ้งฆ่าตายมี
อ่า
เออประมาณนี้แหละ
เบื้องหลัง
อ่าเอาไฟมาแบตหมด
จริงๆ
ในบันทึกคดีทั้งสองกลับติดใจเรื่องการงาน
แล้วก็อย่างนี้ทุกคนมันก็จะถ้าแต่งหน้าเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วเราก็จะมาทำผมกัน
แต่ศาลเจ้าเมืองยังมีปากคำที่ยังซุกซ่อนอยู่ซึ่งเป็นปากคำที่ถานถงโซ่ให้ไว้ก่อนตาย
ผมมันเป็นอย่างนี้ หนูไปตัดนะคะ
เดือนแปดปีที่สองราชสมภพเป่าพักอัคคีและถนนที่หกอันเยี่ยฟาง
ตัดผม เคยบอกไปแล้วนี่
ทำร้ายชาวบ้านและพ่อครัวรวมห้าคนถานถงโซ่พากู้เหลียงเหรินไปที่เกิดเหตุแต่กลับลืมดูว่าจับกุม
เอาทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย ป้าทำไมมันเล็กๆอย่างเงี้ย
และในบันทึกคดีกล่าวว่าพวกผู้ตายเป็นพลเมืองก่อน
ตัดไข่ไงเป็นไข่ตัดเป็นไข่
หลังจากที่จางเสี่ยวจิ้งฆ่าพรรคอัคคีสามสิบสี่คนถานถงโซ่จึงใส่ร้ายว่าเป็นฝีมือของจางเสี่ยวจิ้งและจับกุม
ตัดเล็กไป เช้าเช้าเช้า
จางเสี่ยวจิ้งเองก็ไม่ได้ต่อว่าต่อมา
แล้วก็มาเก็บกัน
ขณะที่ถานถงโซ่ไต่สวนจางเสี่ยวจิ้งด้วยตนเอง
เพราะเราทำเสร็จแล้ว
ไม่รู้ทั้งสองคุยอะไรบ้าง
อืม
จู่ๆก็ถูกจางเสี่ยวจิ้งฆ่าทิ้ง
พันนี้
ถนนที่หก อันเยี่ยฟาง ถนนที่หกแห่งอันเยี่ยฟางภายหลังกรมโยธาตั้งเป็นที่ราชวังส่วนของที่
ถ้าใครบอกว่าอยากเอาอาแต่งเป็นฮาโลวีนหรืออาแต่งอะไรก็ได้บอกใต้คอมเมนต์ได้เลยนะ
ที่ฮ่องเต้ไต่สวนเสนาความผิดต้อง ลับของศาลเจ้าเมือง เจ้าสืบเจอได้อย่างไร ศาลมีเซได้ครับ โอ
แต่งเป็นตัวตลกนี่หนูแต่งไม่ค่อยได้
้ศาล คนผู้นี้ถือว่าใช้ได้
แต่ในใจหนูตลกนะ
แล้วจิ้งอันซือ เลือกจางเสี่ยวจิ้งได้อย่างไร ศาสตร์ระดมพล ศาสตร์ระดมพล ศาสตร์ระดม
มาทำผมกันก่อน
ศาสตร์ระดมพล
อันนี้เราปล่อยได้เลยเนาะ
สวยแล้ว
ฮะ
สวยแล้ว
เอาเอากิฟมาให้หน่อย อันกิฟใหญ่เพิ่งไปซื้อมานะ ใหญ่มาก ใหญ่
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อน ก็เอาอันนี้ใส่ อืมมันดูใหญ่มากนะ มันรู้สึกแปลกๆไงไม่รู้อะ ไม่สวย ฟ้าเอาโบอีกโบหนึ่ง ที่จะเป็นโบที่หนูซื้อมา เอามาติดกับตรงนี้
เลือกเพลงที่ใช่เป็นเพลงรอสายที่ชอบ
โอ้เจ็บ
ผ่านแอป เอ ไอ เอส Calling Melody สมัครวันนี้ใช้ฟรี สามสิบ วัน กด ดอกจันเจ็ดแปดเก้า ดอกจันสองสี่เหลี่ยมแล้วโทรออก
ได้ไหม
ได้ลูกเอาเลยลูก
ได้แล้ว แต่งแบบน่ารัก แล้วก็กางเกง กางเกงแบบหน้ายักษ์หน้ายักษ์